ในตอนนี้สถานะของฉันคืออะไรในตอนนี้ ฉันยังสำคัญใช่ไหมแต่พอใครถาม ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เธอตอบเขา ฉันเป็นแค่พี่น้องกันที่ทำให้เธอยิ้มคนที่ทำให้สุขสันต์คนที่ทำให้เธอผูกพันคนที่ทำให้ประทับใจอยู่ทุกครั้ง คนที่ทำให้เธอหลงและเป็นคนคอยไปรับไปส่งอยู่ทุกวันอยากจะให้โอกาสเธอบอกกับเขาอีกสักครั้ง แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคนนี้ โอ้คนนี้รู้ไหมมันไม่น่ารักแค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆว่าพี่น้องไม่สาย รู้ดี ว่าเธอกับฉันนั้นเป็นอะไรและเธอก็รู้ดี ฉันมีเธอมากแค่ไหนมันคือความรัก แล้วเธอจะเรียกมันว่าอะไรเธอบอกเขา ว่าเป็นแค่พี่น้องกันที่ทำให้เธอยิ้มคนที่ทำให้สุขสันต์คนที่ทำให้เธอผูกพันคนที่ทำให้ประทับใจอยู่ทุกครั้ง คนที่ทำให้เธอหลงและเป็นคนคอยไปรับไปส่งอยู่ทุกวันอยากจะให้โอกาสเธอบอกกับเขาอีกสักครั้ง แค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ โอ้คนนี้รู้ไหมมันไม่น่ารักแค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆว่าพี่น้องไม่สาย น้องเธอไม่ต้องมารักรักเธอไม่ต้องมาทักทักเธอไม่ต้องมาบอกฉันถ้าเธอจะบอกว่าเป็นแค่เพื่อนฉันก็ยังไม่ยอมจะบอกว่าเป็นพี่น้องขอร้องฉันไม่เป็นน่ะก็ปกติฉันไม่เคยจะหวานแต่พอมาเจอน้ำตาที่ติดหวานมันทนไม่ไหวอ่ะเธอบอกว่าฉันไม่ไปก็ไปก่อนให้เป็นดาวโลโตมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ แค่พี่น้องรู้ไหมในคำนี้ โอ้คนดีรู้ไหมมันไม่น่ารักแค่พี่น้องที่ไหนเขาทำอย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆว่าพี่น้องไม่สายแค่พี่น้องพูดมาได้ไงคำนี้ แต่เราสองรู้ที่เราเป็นอะไร ที่ไหนเขาทำอย่างนี้อยากจะถามให้ชัดๆว่าพี่น้องไม่สาย
ครูครูพี่พูดมาเลยสรุปเราเป็นอะไรกัน
ก็แค่พี่น้องไง
ที่ไหนเขาทำกันอย่างนี้อ้าว
อ้าว ไม่เอางี้ ฟิล์มเรียกพี่ว่าพี่
อ่ะ
อายุมากกว่า
อ่ะ
ได้เป็นพี่
ครับ
อายุน้อยกว่า
อ่ะ
ได้เป็นน้อง
อืม
แล้วอายุเท่าไหร่ พี่ถึงจะได้เป็นแฟนกับฟิล์ม
อายุเท่าไหร่เหรอ นี่ใช่ไหม ที่เตรียมมาโดยไม่บอก
คือไม่บอกก็สิโป๊ะแล้วเนี่ย ทำกันบ้านมาไง
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
อยากจะ improvise กับน้องบนเวทีนะคะ
มาเรามาต้อนรับแฟนๆอีกสักครั้งกันดี
ได้เลยค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่สวนดอกไม้ของ NAMTANFILM
ตื่นเต้น ตื่นเต้นเมื่อกี้ใช้ inner นักแสดงเยอะไปหน่อยลืมเลยว่าจะพูดว่าอะไร ตื่นเต้นจริงโอ้โหวันนี้คนมาเยอะมากเลยนะคะ
เรามาบอกเขาดีกว่าว่าทุ่งดอกไม้ของเราเป็นดอกอะไร นี่พูดออกไป
ให้ทายทุ่งดอกไม้ของ NAMTANFILM เป็นดอกอะไร ดอกอะไรคะ ดอกนีออนจ้า ถูก รู้ได้ยังไง ไม่ใช่ ดอกของเราคืออะไรคะ ดอกน้องเฟรม
ดอกไม้ประจำของเรานะคะ คือดอก Forget Me Not
เย้ ดอก Forget Me Not นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าอย่าลืมฉัน
ใช่ค่ะ
แต่เท่านี้เราเต้นผิดก็ <laughs> ลืมได้ไม่เป็นไร ลืมลืมบ้างไม่เป็นไร enjoy enjoy เนอะ ไหมเราสนุกคนดูสนุกนะคะ
Enjoy enjoy the moment ครับผม ครับ แต่ฟิล์มประทับใจมากนะเมื่อกี้
ยังไงคะ
แอบไปฝึกมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ตีกงตีกอง
รู้นะ แหมกำลังจะแรปแบบ โอ้โห เอ เค เอ อะไรเนี่ย คุณ เอ เค เอ อะไรเนี่ย
มีไหมอะต้องมีไหม
เอ เค เอ อะไรคะ คิดให้หน่อยเร็ว
ขอ เอ เค เอ ได้ไหม
Yeah พี่ประชา yeah เปล่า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  ส่วนพี่น่ะเหรอ ซ้อมตีกลองที่ไหน
ครับ
พี่อ่ะมีกลองอยู่ที่บ้าน
อ่า
หนึ่งชุด
อืม
พี่ปล่อยมันไว้เป็นเวลาห้าปี แล้วพี่รู้สึกว่าอืมพี่อยากทำอะไรใหม่ๆ พี่ก็ท้าทายตัวเองอยู่ เมื่อกี้อยู่ข้างหลังคือ
แต่เก่งนะ เก่งนะ
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากทุกคนคือแบบไม่เคยเรียนมาก่อนอะไรเงี้ย
เก่งเลย
แต่ก็แบบโอเคได้มีโอกาสซักซ้อมในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะแล้วก็
เก่งมากเก่งมาก
รู้สึกว่า เออ ก็เป็นอะไรใหม่ๆที่ท้าทายกับตัวเอง เพราะว่าท้าทายจริง ตี เออเขาเรียกอะไร เหยียบกระเดื่องอะจนสปริงขาดอะอยู่บ้านอะ มันทุ่มเทนะนึกออกไหม
แต่ออกมาดีเลย
ดีเลย
เห็นแล้วชอบเลย
เต้นมากเลยนะคะ
ถูกใจ
นี่ทุกคนคิดว่าสนุกแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ยังอีก
อ๋อหรือว่ายังไม่สนุก ยังเหรอ พูดดีๆแป๊บนึงเขายืนอยู่ห่างๆลิฟต์ไว้ชอบเข้ามาในลิฟต์ เดี๋ยวล่วงลงไป ไม่ได้ตกหลุมดำนะ ตกหลุมรัก
มา พอหอมปากหอมคอ
มีที่สนุกกว่านี้ ถูกไหม
เรามีกองแล้ว
เรามีกองแล้ว
แรปแล้วร้องแล้ว
แรปแล้ว เรามีขลุ่ย
เหลือ
เรามีขิมด้วย อันนี้ขอนิดนึง เราแบบซอฟต์พาวเวอร์อยู่แล้วนะคะ Inter fans you know you know Thai fans you know so happy นะคะ ก็คืออันนั้นเราอยากให้แฟนๆได้เห็นอะไรใหม่ๆเนาะเห็นเรียกร้องกันจังเลยพีเรียด
ค่ะ
อ่ะ จัดให้เลย พีเรียดนะคะ จัดให้แล้วนะคะ มาขอ
มายังไง จะไปเต้นเลยไหมหรือยังไง
พูดออกมาเรา main dance อยู่แล้ว ถูก พี่เช็คอยู่แบบโอ้โห
แต่
จะบอกเลยว่าจะเต้นต่อไปไม่ได้ค่ะถ้าไม่มี มันไม่ feel ค่ะมัน
มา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 เติมสีสันสักหน่อย
โห แล้วชุดธีมหวานขนาดเนี้ย เพลงหวานแน่เลยอ่ะ
รอดูรอดู
เพลงหวานแน่เลย อ่ะ เอาเป็นว่า ถ้าใครเคยฟังเพลงนี้นะคะ Gen X Gen Y Gen Z Baby Boomer Alpha Beta ถ้าร้องได้ร้อง
ครับ
ถ้าเต้นได้เต้น
เป็นถูกขอความร่วมมือหน่อยได้ไหมล่ะ
พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว Music
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะนี้ดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮ เย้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  เย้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  เป็นกุลสตรีที่รักสนุกชอบไปบุกตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้าชอบเฮฮาแต่มีบ้างผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ฉันอยู่ในใจแต่เดี๋ยวกลับไปกลับรายงานตัวตอนนี้ถึงเวลานอนก็ตื่นรัวๆออกฟ้าดินเอ้ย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  ตกเย็นโทรถามเพื่อนสาวว่าคืนนี้เราจะไปไหนกันดีฮิปฮอปป๊อปร็อกเรเก้ไม่คิดเท่เท่ดนตรีดีดีเพื่อนสาวเธอตอบอย่าไปลังเลใจถ้าคืนนี้ไปต้องมีการตีสี่หนึ่งทุ่มต้องเริ่มแต่งตัวแต่สวยงามต้องรักที่โดนออกมาแม่ว่าคืนนี้หนูเรียนดนตรีอยู่ที่ทองหล่อ ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮเฮ้เย่เย่เย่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 ถึงจะรักสนุกอย่างไรก็ยังฟังไฟใจรักดี ไม่ทำตัวให้เป็นราคี แค่ชอบดนตรีเท่านั้นเอง ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดหรือไงก็ฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะดีดีหนึ่งสองสามสี่ก็ถึงที่เฮเฮ้เย่เย่เย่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 